สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับนะครับสู่รายการ Talk กับหมอ EP ที่ 9 แล้วนะครับ ก็ต้อนรับเดือนแห่งความรักนะครับในเดือนนี้นะครับ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ที่เต็มไปด้วยความรักนะครับ จะเป็นใครนั้นพบกันเลยครับ สวัสดีครับพี่พ
สวัสดีครี
ทั
บ
รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
When I wake up, I feel cozy.
ครับหมอพีทนะครับแพทย์ประจำศูนย์ดูดไขมันโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซครับ
ครับผมก็ในเรื่องของความรักนะครับ เดือนนี้พิเศษนิดนึง
อืม
คือช่วงนี้มันจะมีเรื่องของ 1 ความรัก 2 ความเท่าเทียม
อืม
เราก็เลยอยากจะเชิญนะครับ คุณหมอพีทมาสัมภาษณ์กันนะครับ ด้วยมุมมองของเรื่องเกี่ยวกับความเท่าเทียมนะครับแน่นอนที่เราพูดถึงวันนี้คือเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะครับเรื่องของ LGBTQ นะครับ
อืม ครับ อืม
เอาคำถามแรกก่อนเลยนะครับคุณหมอพีทมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศเรื่องนี้ครับ
อืมก็เอาจริงๆนะมันก็เป็นสิ่งที่เรา เขาเรียกว่าเป็นเขาเป็นค่านิยมแล้วกันนะเป็นค่านิยมสังคมที่มีค่านิยมแบบเดิมๆเขาก็อาจจะมีการกีดกัน
อืม อ่า
ทางเพศบ้างเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคนี้อยู่นี้ไม่มีใครกีดกันแล้วนะ
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยอ่ะที่อื่นทั้งโลกเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ
อ่า
เรื่องของจิตใจมันบังคับกันไม่ได้
อ่าใช่ใช่มันเหมือนกับเป็นเรื่องของเรารักใครสักคนหนึ่งเนอะไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามใช่ไหมครับ
อืม อืม ใช่ไหมใครที่มีความรักเยอะๆอย่างหมอกอฟเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องของความรักมันบังคับกันไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาก่อนนะครับ
<laughs>
<laughs> ขอถามนิดนึงเรามองไงเกี่ยวกับเรื่องชายรักชายครับตรงนี้
อืมชายรักชายเป็นจากจะบอกว่าความรักมันมีหลายรูปแบบละกันมีหลากหลายรูปแบบรักแบบเป็นเพื่อนนะครับจนไปถึงรักแบบเป็นรักแบบเป็นแฟนจริงๆเป็นพ่อเป็นแม่ทุกอย่างก็คือความรักหมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหมายถึงว่ารักแบบเป็นแฟนจริงๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ปกติชายรักชายหญิงรักหญิงไม่ว่าจะเพศไหนก็แล้วแต่จริงๆก็สามารถรักกันได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม ใช่ครับพี่พีท
<laughs>
อ่ะ <laughs> อู้ขนลุก <laughs> ครับผมในเรื่องเราตอนใส่หมวกหมอเนาะอาจจะแอบถามเกี่ยวกับเอ๊ะหลักฐานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรนี่ไหมว่ามันแบบมันเกี่ยวกับสารเคมีไหมหรือมันเป็นเรื่องของหัวใจล้วนๆเลยครับพี่พีท
อืม ในความเป็นจริงเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่ามันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองแต่อันนี้โดยส่วนตัวแล้วกันนะ
อืมอืมอืม
โดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อกันว่าอารมณ์ล้วนๆ
อ่า
สังเกตจากอะไรสังเกตจากดูจากตัวเองเวลามีความรักเนี่ยโอ้โหอารมณ์มาเต็มล้วนๆเต็มไปด้วยอารมณ์ล้วนๆอารมณ์อะไรอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม อ่า น่าจะเป็นอารมณ์ที่ดีนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของแนวคิดเรื่องของความรักนะครับ การแนวคิดของสมองเมื่อตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะครับ
อืม
แน่นอนเราพูดในแง่ของความรู้สึกไปละ เราพูดอะไรที่มันจับต้องได้ดีกว่า
อ่า
ไม่นานมานี้มีกฎหมายตัวหนึ่งออกมาสำคัญมากเลย เรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะฮะ
เท่าเทียม
ก็เป็นกฎหมายที่อธิบายก่อนสมรสเท่าเทียมคือเป็นกฎหมายที่เมื่อก่อนเนี่ยชายกับชายหรือหญิงกับหญิงเนี่ยไม่สามารถจะจดทะเบียนสมรสทำให้ไม่มีผลทางกฎหมายได้นะฮะ
อืม
ปัจจุบันสามารถทำได้แล้ว รบกวนแชร์หน่อยครับว่าแบบเรื่องนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างดีใจหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงบ้างครับ
อืม โอเคอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเรื่องความรักมันเป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้นะครับ
อืม
มันเป็นสิ่งที่แม้กระทั่งถ้าเกิดมาเราเป็นชายรักชายหรือหญิงรักหญิงก็แล้วแต่เนี่ยจะให้เรามาเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะต่อให้เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้ไม่นาน
อืม
ถูกไหมเพราะมันคือตัวของตัวเราเองเราเป็นอย่างนั้นนะครับตั้งแต่เกิดดังนั้นเนี่ยการที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเนี่ยประชาธิปไตยคือทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะใช่ไหมถ้าไม่ไปรบกวนสิทธิ์ของคนอื่นดังนั้นเนี่ยการที่ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันแม้กระทั่งรวมถึงการสมรสเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นสิทธิ์อย่างหนึ่งนะที่ทุกคนควรจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับผมว่ามันก็แฟร์ดีนะครับถ้าเกิดว่ารักกันก็รักกันอ่ะเออเอาจริงๆการเรื่องการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
อืมอืม อ่า อืม อืม
เขาเรียกว่าคิดขึ้นมาเองเนาะโดยปกติสมัยก่อนเขาก็คือรักกันก็อยู่ด้วยกันอ่ะไม่จำเป็นต้องแต่งงานกันก็ได้แต่ในปัจจุบันนี้การแต่งงานมันก็เป็นเหมือนเป็นการให้เกียรติกันและกันแล้วก็รวมถึงครอบครัวของกันและกันด้วยนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ดังนั้นเนี่ยการที่เราแต่งงานบอกให้เพื่อนได้รับรู้ เป็นการให้เกียรติคู่ของเราอีกฝ่ายหนึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติและมันก็ควรจะมีมานานแล้วด้วย
อืมใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยเหมือนพี่พีทเนี่ยเจอเคสมาเยอะมากจะเจอเคส
อืม
LGBTQ ที่อาจจะต้องมีคู่สมรสมาเซ็นเป็นพยานให้จะเจอเหมือนกันเนาะใช่ไหมฮะที่แบบ
อืม อืม เจอเยอะมาก
เขาไม่สามารถเขียนสถานะได้เพราะว่าทางกฎหมายไม่รับรองนะฮะซึ่งตรงนี้ก็มีประโยชน์กับทางเรามากๆเลยเพราะว่า
<laughs> อ่า อืมฮึ ใช่
ในชีวิตจริงเขาเป็นคู่กันอยู่แล้วแต่ว่าพอเป็นทางกฎหมายปุ๊บอ้าวเป็นได้แค่เพื่อน
ใช่ อืมแล้วพอแล้วลองคิดดูเราสามารถเราต้องเขียนอาจจะนายหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
ในรูปแบบที่เราเองก็ไม่อยากทำอ่ะ
อ่า
เออแล้วต้องทำอย่างนั้นไปตลอดทั้งชีวิตมันก็อึดอัดนะถูกไหมต้องมานั่งทนกับสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวของเราเองทั้งชีวิตนะ
อ่าใช่ครับ อืม
เออจริงๆมันก็ควรจะมีมานานแล้วแหละแล้วก็ดีใจที่เขาเรียกว่านักการเมืองมีหัวที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ควรจะเป็นนานแล้ว
อ่า ใช่ใช่ก็เป็นข่าวดีของเมืองไทยอันนึงเลย
อืม
นะครับอันนี้ขอถามในเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะฮะอยากให้แชร์เทคนิคการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน
อืม
โอ้โหคำถามนี้ลึกซึ้งนะเนี่ยคนคิดคำถามมา แชร์เทคนิคการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน
<laughs> โอเค
อารมณ์มันนำพา
อารมณ์นำพา
อ่าโอเค
สงสัยคนคิดคำถาม in love อยู่ฮะ
<laughs> เรื่องนี้อาจจะตอบยากนิดนึงเพราะว่าคือผมก็เป็นคนโสดนะ
อือฮึ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกโทรมา
What?
เอา
<laughs> โอเคเทคนิคการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมแต่งงานแล้วนะแล้วก็มีลูกแล้ว2คนนะชายคนหญิงคนนะครับการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเนี่ยสำคัญมันขึ้นอยู่กับเข้าใจกันและกัน
อ่า อืม อ่า
แล้วก็เข้าใจยอมรับได้นะครับมันควรจะต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานกันละตั้งแต่เป็นแฟนแรกๆเลยพอเรียนรู้ศึกษากันไปเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรายอมรับได้กับเรายอมรับไม่ได้เนาะ
อืม อืม
ถ้าเราเข้าใจกันและกันว่าเขาอะทุกคนมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแหละไม่มีใครมีแต่ข้อดีหรอกแล้วก็ไม่มีใครที่เต็มไปด้วยข้อเสียถูกไหมครับ
อืม ครับ
ไม่มีใครดี 100% หรือเลว 100% นะทุกคนก็จะมีบางส่วนที่เป็นจุดดีแล้วก็จะมีบางส่วนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหปรับปรุงเหอะ ถ้าเราเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นข้อเสียเขาและเรารับได้
อืม
ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้และแน่นอนถ้าเกิดว่าปรับสามารถปรับเข้าหาคำว่าปรับไม่ใช่เปลี่ยนนะ
อืม
แค่สามารถปรับหรือเบรนเข้าหากันได้เนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตคู่ราบรื่นมากขึ้นแต่ถึงต่อให้ปรับเข้าหากันไม่ได้การที่เรารับข้อเสียเขาได้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ความรักเนี่ยยั่งยืนส่วนใหญ่แล้วที่ความรักไม่ยั่งยืนเป็นเพราะว่าไม่คือรู้แหละว่าเนี่ยมีข้อเสียอย่างนี้แต่พอแต่งงานไปแล้วเอ้ารับไม่ได้แล้วเอาอย่างนี้ทำไมก่อนแต่งยังรับได้อะ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นประมาณนั้น
อ่าเรียกได้ว่าพี่พีทนี่เป็นประธานงานแต่งได้แล้วนะครับเนี่ย
ไม่
<laughs> โอเคมาที่คำถามถัดไปนะครับเราเข้าสู่โหมดสุขภาพแล้วตรงนี้นะฮะการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจตะกี้เนี้ยเราพูดเรื่องสุขภาพใจไปแล้วมาเรื่องสุขภาพกายดีกว่ามีการอาจจะให้แชร์เรื่องของสุขภาพทางเพศแล้วก็สุขภาพจิตของ
อืม อืม
LGBTQ ที่สังคมมักจะมองข้ามไปตรงนี้มีมุมมองยังไงบ้างครับที่เราแบบ
อืม
เราควรดูแลจิตใจของคนกลุ่มนี้ยังไงหรือทำเหมือนปกติเลยเรามองเขาเป็นคนคนหนึ่งไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอันไหนเรามองว่ายังไงดีกว่าครับ
อืม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าหลักสำคัญเนี่ยคือการให้เกียรติกัน
อืม
การเคารพซึ่งกันและกันเนาะถ้าทุกคนให้เกียรติกันเคารพซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างให้เกียรติกันเนี่ยมันก็จะทำให้เรามองเขาเนี่ยในรูปแบบของคนคนนึงถ้าเขาเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนคนนึงเพื่อนธรรมดาจะเพศอะไรก็คือเพื่อนนั่นแหละ
อืม
เหมือนเดิมถ้าเขาเป็น ลูกของเราหรือเป็นใครก็แล้วแต่เขาก็ยังคงเป็นลูกของเราเหมือนเดิม
อืม
สำคัญคือการให้เกียรติกันถ้าเรารู้จักให้เกียรติกันและกันนะเอาจริงๆก็ปัญหาระหว่างกันแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ
อ่า
ขอแค่ให้เกียรติกันนะไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยซ้ำต่อให้เป็นผู้ชายกับผู้หญิงหรือผู้ชายกับผู้ชายที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยเนี่ยถ้าให้เกียรติกันก็ไม่ได้มีปัญหากันละขอแค่ให้เกียรติกัน
อืม ครับผมก็เป็นเรื่องของการให้เกียรติแล้วก็ปฏิบัติต่ออีกคนหนึ่งให้เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับดูแลสุขภาพจิตเขาแล้วเรามาดูแลสุขภาพกายกันบ้าง
ใช่ อืม
แน่นอนปัญหาหนึ่งในกลุ่ม LGBTQ เนี่ยแน่นอนเขาเลือกที่จะเกิดไม่ได้แต่เขาเลือกที่จะเป็นได้เช่นในบางคนโหเป็นผู้ชายล่ำๆเลยมาเลย
อืม อืม
เขาอยากจะเนี่ยอยากจะมี body เป็นผู้หญิงแล้วหรืออยากจะมีโครงใบหน้าเนี่ยเป็นผู้หญิงละ
อืม อืม
อันนี้พี่พีทมีแบบแผนการ select case แน่นอนเป็น
อืม
มือดูดไขมันอันดับหนึ่งนะฮะ
<chuckles>
อันนี้เราจะมองยังไงครับว่าแต่ละเคสเอ๊ะเคสนี้โหร่างบึกๆมาหรือเคสนี้เป็นผู้ชายพุงป่องเลยเราทำให้แบบเป็นสาวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้างครับรบกวนแชร์นิดนึง
อืม อย่างนี้ครับไม่ว่าหุ่นจะมาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยรูปแบบเช่นยกตัวอย่างให้เป็นผู้ชายแล้วกันนะแล้วเขาอยากมีหุ่นแบบผู้หญิงเนี่ย
อือฮึ อืม
เราก็สามารถทำได้
อ๋
แต่ว่าทำได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างเดิมของเขาด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าโครงสร้างเดิมของเขาเนี่ยโอ้โหอาจจะมีกล้ามเนื้อค่อนข้างใหญ่นะแต่เขาอยากมีหุ่นเป็นผู้หญิงเราคงไม่ดูดเอวให้เขาตรงๆใช่ไหมครับเราก็พยายามดูดืให้เอวคอดที่สุดแหละเท่าที่จะได้คอดได้มากแค่ไหนก็เอาให้มันใกล้ผิวหนังกับกล้ามเนื้อมันใกล้ๆกันมากที่สุดนะให้มันเว้าๆหน่อย
อ อืม อืมอืม อ ม อ่า
นะครับเว้าได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
อืมอืมอืม
หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องกรามก็ต้องไปทางหมอก๊อฟแหละต้องช่วยไปจุ๊บโหนกตัดกรามหน่อย
อ่า
แล้วถ้ามีไขมันส่วนเกินโอเคก็มาดูดไขมันได้
อ่า
มีปัญหาเรื่องความไม่กระชับก็สามารถใช้เครื่อง J Plasma มากระชับได้
อืม
มันสามารถช่วยแก้ปัญหาได้หมดเลยนะในการที่จะเปลี่ยนจากเพศหนึ่งไปอีกเพศหนึ่งเนี่ยแต่อาจจะใช้หลายๆหัตถการเข้ามาช่วยกันเพื่อที่จะทำให้ได้รับผลลัพธ์มากที่สุดหรือให้รับผลลัพธ์ที่พึงพอใจมากที่สุด
อืม อืมผมว่าอันหนึ่งที่พี่ ผมว่าอีกอันหนึงที่พี่พีพูดสเกียเราน่าสนใจมากคือ J Plasma J Plasma นี่มันทำงานยังไงทำให้แบบ
อืม
skin หรือผิวหนังที่มันดูของผู้ชายกล้านๆอย่างเงี้ยให้มันดูนุ่มนวลดูหวานขึ้นอันนี้มีส่วนด้วยใช่ไหมครับ
อืม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเคยเห็นนะที่มักจะพบผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงก็พบบ่อยเลยนะที่บางครั้งเป็นผู้ชายเนาะ
อืม
แรกๆก็กินเต็มที่เลยพอโอเคค้นพบตัวเองแล้วว่าไม่ได้อยากเป็นผู้ชายนะครับอยากมีหุ่นที่ดีเรามาดูดไขมันเนี่ยทีนี้เนื่องจากกินไปเยอะไขมันมันเยอะพอเราดูดไขมันออกไปแน่นอนพอเอาไขมันออกไปทั้งเยอะเหมือนลดน้ำหนักเยอะๆในเวลาอันรวดในเวลาสั้นๆอ่ะผิวมันก็อาจจะหย่อนคล้อยได้ใช่ไหมครับ
อืม อ่า ครับ
ดังนั้นไอ้ตัว J Plasma เนี่ยก็มาช่วยทำให้ผิวหนังหดกระชับเข้าไปหลังจากที่ดูดไขมันทำให้หลังดูดไขมันเนี่ยผิวหย่อนคล้อยน้อยลงหรืออาจจะกระชับมากขึ้นแบบไม่หย่อนคล้อยเลยก็ได้ขึ้นอยู่กับคนละขึ้นอยู่กับว่าก่อนทำเนี่ยหย่อนคล้อยแค่ไหน
อืม อืม อืมเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญเลยเนอะที่ทำให้แบบมันหดแล้วก็ดู healthy ดูคอลลาเจนขึ้นใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ครับช่วยได้เยอะมากด้วย
โอเคตอนนี้ได้ความรู้กันไปพอสมควรแล้วนะครับมาปิดท้ายรายการกันนิดนึงนะคำถามก็คือโอ้โหเหมือนคำถามนางงามมากแต่ละข้ออะ
<laughs>
<laughs> สมมุติว่าทุกคนสามารถรักใครก็ได้โดยไม่มีข้อจำกัด
อืม
อยากให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเป็นไปได้หรือไม่โอ้โห
อืมรักใครแบบไม่มีข้อจำกัด
รักใครไม่ค่อยเป็นประธานาธิบดีได้เลยนะ <laughs> คำถามพวกนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะ
เอาจริงๆนะต่อให้คนนั้นยังโสดอยู่นะก็มีความรักแบบไม่จำกัดทุกคนแหละ
อืมอืมอืม
ก็คือพ่อแม่ใช่ไหม
อ่า
พ่อแม่เนี่ยไม่ว่าเราจะสุขทุกข์ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งเราใช่ไหมมันเป็นความรักที่ไร้ข้อจำกัดยิ่งใครที่มีลูกก็จะรู้เลยว่าอ๋อนอกจากพ่อแม่นะก็ยังมีลูกที่เป็นความรักที่ไม่จำกัดเป็นความรักที่เราสามารถเสียสละได้ทุกอย่างเพื่อเขาแต่คำว่าเสียสละทุกอย่างไม่ได้แปลว่า spoil นะคำว่าเสียสละทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยคือเสียสละที่จะมอบสิ่งดีๆให้เขา โดยแม้กระทั่งเราอาจจะหลงลืมตัวเราเองได้ด้วยซ้ำเสียสละในตัวเองเพื่อเขาได้ทุกอย่างนะครับอันเนี้ยสำหรับผมเนี่ยคือความรักที่ไม่จำกัดเห็นไงเห็นว่ายังไงครับ
เห็นด้วยนะครับก็ความรักไม่จำกัดก็คือเหมือนกับไม่มีข้อแม้ใดๆอะเนาะเหมือนกับเรารักเขาโดยไม่ได้มีว่าหวังว่าเขาจะตอบแทนอะไรมาไม่ได้แบบเอ๊ะฉันให้อันนี้นะเธอต้องอันนี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเห็นด้วยหมดเลยก็คืออ่ะแน่นอนตัวไอเดียลเลยก็คือความรักของพ่อแม่รวมถึงความรักระหว่างคู่หนุ่มสาว
อืม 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 อืม
หนุ่มๆหรือสาวๆก็ตามใช่ไหมฮะก็มีอย่างนี้ได้นะฮะรักแท้มีอยู่ทุกที่นะ
อืม รักแท้มีอยู่จริงเหนือกาลเวลาโอ้
มีอยู่จริง ปิดได้ดีมากเลยพี่โอ้โหแบบนี้ผมไม่มีอะไรต้องพูดต่อแล้วเนี่ย ก็แต่ต้องพูดเพราะว่าเขาบอกว่าสุดท้ายต้องฝากร้าน
อ่า
<laughs> รบกวนพี่พีฝากร้านหน่อยครับ
โอเคใครมีความสนใจนะครับในการอยากปรับรูปร่างให้รูปร่างสวยงามนะครับก็เข้ามาดูดไขมันได้ดูดไขมันก็ดีอย่างตรงที่ว่าคือบางคนก็อยากหุ่นดีอะแต่ว่าอยาก
อืม
enjoy eating อยู่
อืม
กินไปแต่หุ่นยังดีกินไปแล้วท้องแบนกินไปแล้วเอวคอดก็สามารถเข้ามาดูดไขมันได้ครับและเช่นกันใครอยากที่มีรูปหน้านะดูดีๆสวยๆอย่าลืมนะครับถ้ามีกระดูกใหญ่เนี่ยไปทางหมอก๊อฟได้เลยยุบโหนกตัดกรามได้หมดเลื่อนขากรรไกรได้
ใช่ครับก็เรียกว่าการดูดไขมันนะครับตอนนี้ปัจจุบันก็โอเพนมากๆแหละเราจำเป็นต้องทำตรงนี้จริงก็เข้ามาทำเราก็ถ้าทำจนสุดแล้วไม่เหลือไขมันแล้วหน้ายังใหญ่อยู่ก็อย่าลืมผมนะครับ <laughs> โอเคก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ EP สนุกๆอย่าง EP นี้นะครับในเดือนแห่งความรักนะครับสุดท้ายนะครับสำหรับความรักแท้ความรักที่จริงใจนะครับถ้าเกิดใครมีนะครับสามารถมอบโปรโมชั่นนี้นะครับให้กับคนที่คุณรักได้นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับก็ขอกล่าวว่าม้ามาทีหลังส่วนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว้าว
จริงเหรอไม่แป๊กจริงเหรอ
<laughs>
จริงเหรอวะ ไม่บอกว่าแป๊ก ครับก็ฝากติดตามนะครับรายการ Talk กับหมอนะครับในทุกๆช่องทางนะครับที่ YouTube นะครับของโรงพยาบาล Masterpiece นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ติดตามรายการของโรงพยาบาลเราในทุกๆรายการนะครับแล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ